จ้าวันนี้แล้วก็กลับมาอยู่กับช่อง E_yungwa Channel กันอีกแล้วเนาะวันนี้แล้วก็อยู่กันกับเกม creatures of sonaria เกมเดิมอีกแล้ว ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตของ Easter Event กันอีกเช่นเคยนะ Easter Event ก็ผ่านมาได้ 3 สัปดาห์แล้ว คาดว่า Event น่าจะจบตอนวันเสาร์นี้เนาะนะคะอยากให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาบนตรงหน้าเมนูสักหน่อยนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ มันจะเป็นระบบของการเทรดไข่หรือว่าเห็ดนะคะ กลายไปเป็น ticket หรือว่าตั๋วนั่นเอง เราจะใช้เห็ดในการแลกเป็นตั๋วนะคะ 1 ตั๋วจะต้องใช้ 800 เห็ดเนาะ ถ้าจะเอาไข่มาแลกนะคะ 1 ตั๋วเท่ากับไข่ 1,000 ฟองเนาะ เดี๋ยวเราจะลองแลกมาให้ดูนะคะ 1,000 กดไปเลย แล้วก็จะถามย้ำนะคะ แล้วก็กดคลิกไป แล้วมันก็จะไปโผล่ที่ตรงโทเค็นตรงนี้เนาะ จะเห็นได้ว่า คือแต่ก่อนเรามี 2 นะคะ ตอนนี้เรามี 3 แล้ว ซึ่งตั๋วตรงนี้นะคะ สามารถเอาไปแลกโทเค็นได้เนาะ ที่ประเด็นหลักของคลิปนี้เลยนะคะ ประเด็นหลักของคลิปนี้ก็คือเราจะมารีวิวตัวจากอีเวนต์ Easter ใหม่เนาะ ก็คือเป็นตัวที่ชื่อว่าน้อง Ovufu Ovufu หรือเปล่า นี่เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านยังไงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ไป search Google มาก่อน ซึ่ง creature ตัวนี้นะคะ ได้คนออกแบบเป็น CC นะคะ นั่นก็คือคน Polaris นะ ไม่แน่ใจว่าเราอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะคะ ที่ปลดล็อกน้องตัวนี้นะคะ ก็กดไปที่ Buy Creature ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็กดไปที่ Easter Gacha พอไปถึง Easter Gacha นะคะ จะพบได้ว่าน้องก็จะอยู่ในกาชาแล้วเนาะ ซึ่งกาชาของสัปดาห์นี้นะคะ จะใช้ 3,800 ไข่นะคะ ในการซื้อครั้งหนึ่ง ถือว่าเยอะมากๆ แล้วเราก็สุ่มไปเยอะมากๆนะคะ กว่าจะได้น้องก็คือแบบอัตราการ drop นี่คือแทบร้องไห้ แตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียของน้องตัวนี้นะคะ ก็คือตัวเมียจะเป็นมีดอกไม้สีดอกนะคะ ที่หลังแทน แล้วก็ตัวผู้นะคะ จะมีเขาแล้วก็มีเป็นเหมือนหนามข้างหลังหูมาแทนเนาะ มาอยู่กันในแมปแล้วนะคะ เรารู้สึกว่ารูปร่างน้องจะเหมือนแบบขอนไม้อะไรอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู stat กันเลย แล้วก็จะเป็นคิวของแอนิเมชันน้องนั่นเอง จากได้ดูแอนิเมชันน้องตัวนี้ไปแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้องก็คือน้องมีความสามารถในการวางโคลนค่ะ นี่ จะเป็นบ่อโคลนแอ่งน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาหมดมันก็จะหายไปเนาะ ซึ่งโคลนบ่อนี้นะคะ สามารถไปนอนชุบตัวได้ จะทำให้เราติดสถานะมัดนะคะ หรือว่าแบบเปื้อนโคลนอะไรอย่างนี้เนาะ ทำให้ศัตรูไม่ได้กลิ่นเรา แล้วก็ทำให้เราหิวเร็วขึ้นเนาะ คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็จะคอยดูเพื่อนๆนะคะ ในการสุ่มกาชากันอย่างเมามันนะ <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย